รักกาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในคณะละครสัตว์แห่งหนึ่ง มีช้างตัวใหญ่ยักษ์ น้ำหนักกว่า 3 ตัน มีกำลังมากพอจะถอนต้นไม้ได้ทั้งแถบ แต่ทุกครั้งที่การแสดงจบลง มันกลับถูกผูกไว้ด้วยเชือกเส้นเล็กๆ ที่มัดไว้กับเสาไม้เตี้ยๆ ปักอยู่กับพื้น ชายคนหนึ่งที่ผ่านไปเห็นถึงกับแปลกใจ เขาถามคนเลี้ยงช้างว่า ช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ เหตุใดจึงไม่หลบหนี ทั้งที่มันน่าจะดึงเชือกขาดได้สบาย คนเลี้ยงช้างหัวเราะเล็กน้อยแล้วตอบว่า มันไม่เคยคิดจะหนีหรอก เพราะตั้งแต่ยังเป็นลูกช้าง เราใช้เชือกเส้นเดียวกันมัดมันไว้ ตอนนั้นมันพยายามดึงอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่เคยหลุด สุดท้ายมันก็เลิกพยายามไปเอง วันนี้มันโตขึ้น แข็งแรงกว่าเดิมมาก แต่ในใจของมันยังคงเชื่อว่ามันไม่มีทางหนีไปได้